ฮัลโหล
ภูมินลินจะโทรมาบอกว่าคืนนี้นลินอาจจะกลับดึกภูมิไม่ต้องรอนะ
โอเค
ทำไมเสียงภูมิดูเครียดๆอ่ะ
เฮ้ยไอ้กาย มึงเข้าไปก่อนเลย
นี่ภูมิอยู่ที่ไหนทำอะไรอยู่อ่ะ
อ๋อพอดีว่าภูมิมาสำนักงานตำรวจนะมาช่วยอภัยเขาแจ้งความเรื่องที่เขาโดนบูลลี่บนโซเชียล ตำรวจน่าจะตามหาตัวคนโพสต์ได้
เป็นไรครับพี่
นลิน เอ้า
พี่นลินเป็นอะไรหรือเปล่า Username อะไรครับพี่นลิน
Username เหรอ ไม่ได้อะ
ผมว่าผิดแน่ๆเลยอ่ะ พี่ใช้ชื่อนี้จริงๆหรือเปล่าครับ
คุณตำรวจครับผมรบกวนช่วยเร่งมือให้หน่อยได้ไหมครับคือเรื่องนี้มันส่งผลกระทบต่อองค์กรเราจริงๆครับ
ครับ ผมรู้ครับ ตอนนี้ทางเราก็กำลังประสานงานกับแอดมินของเว็บอยู่นะครับ เป็นไงหมู ใกล้หรือยัง
กำลังหาพิกัดที่โพสต์อยู่ครับใกล้เลยครับผู้หมวด
ใช้ชื่อนี้นะแต่ทำไมมันไม่ได้อ่ะ
หรือว่ามันต้องมีสัญลักษณ์อะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่าอย่างเช่น underscore hyphen 1234 dot dot dot
underscore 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 เฮ้ย ได้แล้ว
โอเคครับ
username ได้แล้ว
password อะไรพี่
password จำไม่ได้อ่ะ
ว่าไง โอเค ใกล้จะระบุตัวตนกับพิกัดได้แล้วใช่ไหม
ไงดีอ่ะ
วันเกิด เบอร์โทรศัพท์พี่ ลองดูครับ ได้แล้ว
เฮ้ย หายไปแล้วอะ
อะไรหายมึง
โพสที่ใช้ด่าพายอะมึง หายไปหมดเลย
เช็คให้หน่อยหมู
ครับ
เจ้าของโพสต์ลบโพสต์ไปแล้วจริงๆด้วยครับ
มันกันรู้เรื่องเลยว่าเราจะมาเอาเรื่องอ่ะก็เลยไล่ลบโพสต์แบบเนี้ย
แล้วพวกคุณจะเอายังไงต่อครับ ถึงแม้ว่าโพสต์จะถูกลบไปแล้ว แต่ความผิดถือว่าสำเร็จแล้วนะครับ
เฮ้ย เฮ้ย ขอบคุณนะ
เปลี่ยนจากคำขอบคุณ เป็นอย่างอื่นได้ไหมครับ